สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักหมวกให้เพื่อนๆไว้ถักใส่เองหรือว่าถักถวายพระนะคะแล้วใครที่กำลังมองหาลายหมวกไว้ถักบริจาคผู้ป่วยมะเร็งขอแนะนำลายนี้เลยนะคะเพราะว่าจะไม่หนาจนเกินไปและก็ไม่โปร่งจนเกินไปตรงนี้จะมีช่องเพื่อระบายอากาศได้ดีนะคะสำหรับหมวกใบนี้นกใช้ไหมดีนี่สีพายในการถักถักแบบเรียบๆง่ายๆลายออกมาสวยงามมากๆหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะคะและถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนอุดหนุนสินค้ากับทางร้านนกมีมาจัดโปรโมชั่นในไลฟ์สดทุกๆวันอังคารเวลา สิบโมงถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไหมคอตตอนเกาหลีสี่พายหรือว่าไหมดีนี่นกใช้อยู่สองม้วนโครเชต์สองหัวใช้ สี่ทับศูนย์ ในการถักถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียวสามารถใช้ สองจุดห้า มิลในการถักได้ก่อนที่เราจะเริ่มถักถ้าคลิปมีความเร็วไปหรือว่าช้าไปให้เพื่อนๆปรับเพิ่มลดสปีดตรงจุดสามจุดด้านบนขวามือนะคะเราจะเริ่มถักจอมหมวกนกใช้โครเชต์สองหัว สี่ทับศูนย์ ในการถักถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียวสามารถใช้ สองจุดห้า มิลในการถักได้ใช้ปลายไหมพันปลายนิ้วชี้สองรอบเพื่อทำเป็นห่วงวงกลมจากนั้นเกี่ยวไหมขึ้นมา ถักโซ่สามนับเป็นหลักแรกถัก พอหนึ่งคอนะคะหรือว่า F นะคะ ลงไปในหลักอ่าลงไปในห่วงทั้งหมดสิบห้าหลักรวมกับโซ่ขึ้นสาม พอครบสิบห้าถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่ขึ้นสามนับเป็นหลักแรกถักซ้ำ บนทุกหลักนะคะ ในหนึ่งหลักถักซ้ำสองครั้ง พอหลักสุดท้ายเราจะไม่ถักซ้ำนะคะ เราจะถักแค่หลักเดียว จากนั้นถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่สาม ต่อไป เราจะถักแถวนี้นะคะ เราจะนับเป็นแถวที่หนึ่งของการถักลายหมวก ถักโซ่สาม ถักซ้ำในหลักแรก หลักที่เราขึ้นโซ่ จากนั้นสองหลักมันจะมีสองหลักแบบนี้ให้เราพันหัวเข็มสองครั้ง เว้นไว้หนึ่งหลัก แล้วก็ทิ่มหัวเข็มลงไปงัดขึ้นแบบนี้นะคะ ปลดไหมออกทีละสองห่วงสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง ย้อนกลับมาหลักที่เราเว้นไว้ มันจะออกมาเป็น ตัวกากบาทแบบนี้นะคะ หลักถัดไป ถักลงในหลัก ถักซ้ำไปสองหลัก พันหัวเข็มสองครั้ง เว้นไว้หนึ่งหลัก ถักหลักที่สองก่อน โซ่หนึ่ง ย้อนกลับมาถักหลักที่เราเว้นไว้ แล้วก็ถัก สองหลัก เราก็ถักแบบนี้จนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบมันจะเหลืออยู่สี่หลักนะคะ ปกติเราจะถักซ้ำในช่วงตรงกลางตรงนี้ให้มันได้สองหลัก แต่อันนี้เราจะไม่ซ้ำนะคะ เราจะถักไปสองหลัก หนึ่ง สอง เพราะว่ามันจะใช้ทั้งหมดสามสิบสามหลักนะคะ แต่หลัก มันเกินมาหนึ่งหลัก แล้วก็ ถักกากบาทนะคะ อันนี้มันก็จะได้สองหลักเหมือนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จากนั้นถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่สาม ขึ้นลายแถวที่สองถักโซ่ขึ้นสามนับเป็นหลักแรก ถักซ้ำในหลักแรกหลักที่เราขึ้นโซ่ จากหลัก แถวแรกมีสองนะคะ แถวที่สองก็จะเพิ่มเป็นสามหลัก แล้วตรงที่กากบาทนูนๆให้เรา ถักย้อนหัวเข็มขึ้นแบบนี้ ตรงกลาง ถักไปหนึ่งหลัก แล้วก็ด้านข้างย้อนหัวเข็มขึ้น หลักแรก ถักซ้ำ แล้วก็ หลักถัดไป มันก็จะได้สามหลัก ตรงกากบาทถักเหมือนเดิมนะคะ ย้อนหัวเข็มขึ้นตรงกลางหนึ่งหลัก แล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่งหลัก อันนี้ถักซ้ำในหลักแรก แล้วก็หลักถัดไป มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ถักจนครบรอบ พอถักแถวที่สองมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่สาม ขึ้นแถวที่สามของลาย โซ่สามถักซ้ำในหลักแรก ในช่วงที่มันเรียบๆตรงนี้นะคะ มันก็จะเพิ่มห่วงเป็นสี่หลัก จากสองเป็นสามเป็นสี่ จากนั้นพันหัวเข็มสองครั้ง ลงตรงหลักที่สามก่อน ถักโซ่หนึ่ง ย้อนกลับมาหลักที่หนึ่ง หลักที่สองเราก็ ถักโซ่ไปแล้วนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกับแถวที่หนึ่ง จากนั้น ช่วงตรงนี้เราก็ถักเพิ่มหลัก ถักซ้ำในหลักแรก จากนั้นเพื่อนๆก็ถักแถวที่สามจนครบรอบ พอเราถักแถวที่สามมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถว ต่อไปแถวที่สี่ โซ่ขึ้นสามเป็นหลักแรกถักซ้ำในหลักแรก สำหรับหลักตรงนี้นะคะ ตรงที่เรียบๆจากสี่ก็จะเพิ่มมาเป็นห้า แล้วตรงช่วงที่เป็นกากบาท เราก็จะถักเหมือนกับแถวที่สองนะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สาม ถักแบบเดียวกัน แถวที่สองกับแถวที่สี่ จะถักในรูปแบบเดียวกันนะคะ แต่เพียงแต่แถวที่สี่ เราจะเพิ่มจำนวนหลักจากแถวที่สอง เราถักไปข้างละหนึ่งหลัก อันนี้เราจะถักเป็นสองนะคะ หนึ่ง ถักซ้ำลงไปอีก สอง แล้วตรงกลางถักไปหนึ่งหลัก อีกขาหนึ่งเราก็ถักซ้ำเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง มันก็จะออกมาแบบนี้ มันก็จะมีจำนวนหลักตรง ตรงนี้ทั้งหมดห้าหลัก ถ้าเป็นแถวที่สองมันก็จะมีอยู่สามหลัก หนึ่ง สอง สาม อันนี้มี สี่ เราก็เพิ่มตรงหลักแรก นี่ก็จะมีห้าหลัก ตรงช่วงกากบาท ถักซ้ำในหลักแรก หนึ่ง สอง ถักลงตรงกลาง สาม ด้านข้าง สี่ และ ห้า จากนั้นเพื่อนๆก็ถักสลับกันจนครบรอบ พอเราถักแถวที่สี่มาจนครบรอบ แถวที่สี่เวลาเราจบแถวจะขึ้นแถวที่ห้า ปกติเราจะถักเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่สาม อันนี้เราจะเลื่อนหลังถัดมาจากหลังโซ่นะคะ ตั้งแต่แถวที่ห้าไปเราจะไม่ถักเพิ่มห่วงแล้ว ถักโซ่ขึ้นสามนับเป็นหลักแรก แล้วก็ถักตรงที่เราขึ้นโซ่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะได้จำนวนหลักในแถวที่ห้าเท่ากับจำนวนหลักแถวที่สี่นะคะ ถักห้าไปตลอดแนวเลย จากนั้นตรงนี้เราก็จะถักเหมือนแถวที่สามหรือว่าแถวที่หนึ่งนะคะ เว้นไว้สามหลักก่อน หนึ่ง สอง สาม ลงหลักที่สี่ มันจะซ้อนกันแบบนี้นะคะ สี่ แล้วก็ห้า โซ่หนึ่ง แล้วพันหัวเข็มสองครั้งย้อนกลับมาถักในหลักที่หนึ่งกับหลักที่สอง จากนั้นตรงนี้มีห้าหลักเราก็ถัก บนทุกหลักโดยไม่มีตัวเพิ่ม จากนั้นเพื่อนๆก็ถักจนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถว แถวต่อไปถักโซ่ขึ้นสาม ถัก F ไปห้าหลัก อันนี้ก็จะห้าเหมือนเดิมนะคะ แถวที่หกเราก็จะถักเหมือนแถวที่สี่ ทิ่มหัวเข็มขึ้นแบบนี้ งัดหัวเข็มขึ้น ถักไปสองหลัก แล้วถัก F ลงตรงกลาง โซ่ หนึ่งหลัก แล้วก็ด้านข้างนี่อีกสองหลัก อันนี้จำนวนหลักก็จะเหมือนกับแถวที่หกเลยนะคะ อันนี้ก็ถักบนหลักห้าหลัก จากนั้นเพื่อนๆก็ถักจนครบรอบ พอถักแถวที่หกมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถวขึ้นแถวที่เจ็ด โซ่ขึ้นสาม ถัก F ไปสี่หลัก รวมกับโซ่ขึ้นสามเป็นห้า แถวที่เจ็ดเราก็จะถักเหมือนกับแถวที่ห้านะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆถักบิดเกลียวแบบนี้ลงไปเรื่อยๆให้ได้ตามความลึกของหมวกที่เพื่อนต้องการนะคะ หลักที่ห้า อ่า แถวที่ห้าก็จะเหมือนแถวที่เจ็ด เลขคี่เหมือนเลขคี่เลขคู่เหมือนเลขคู่นะคะ เราก็ถักมาเรื่อยๆให้ได้ตามความลึกของหมวกที่เราต้องการ ของนกนับตั้งแต่จอมหมวก นับหนึ่งนะคะ ลงมาจนถึงแถวสุดท้ายถักมาทั้งหมดรวมกันทั้งหมด ยี่สิบ แถว มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถักขอบหมวก ขอบหมวกถักโซ่สามนับเป็นหลักแรก จากนั้นถัก แบบนี้นะคะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง อันนี้นับเป็นหลัก หลัง อันนี้เกี่ยวหน้าสลับกันนะคะ หน้าหนึ่งหลังหนึ่ง เราก็ถักสลับกันแบบนี้จนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถว ตรงหลักที่อันนี้เป็นหลักโซ่ขึ้น ถักเลื่อนห่วงตรงนี้นะคะ จากนั้นถักโซ่ขึ้นสาม แล้วก็เกี่ยวตามแนวแบบนี้เลยนะคะ ถักเหมือนเดิม เกี่ยวหน้าหนึ่ง เกี่ยวหลังหนึ่ง เราจะถักขอบนะคะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังตามแนวแบบนี้ลงมาทั้งหมดสี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย เราก็จะได้ขอบหมวกแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดเก็บซ่อนปลายไหมเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ